โอ้โหนะครับควย Laser ครับโอ้โหเฮ้อวุ้งวุ้งวุ้ง จะทำโดยคุณดาราวัฒน์นะ ควย Laser
ระบุชื่อต้องพูดชื่อ
อื้อหือ
เทพล่ะ นี่ไม้ตายเอาเยอะไปละ
เอาไปหรอก
โอ้ยลงมานั่นแหละ
เนาะโอ้โห เอาตกครับ
สอรี่
ไฟไม่ดับแต่ตกครับ
มันยังไม่ตายครับมันยังไม่ตาย
ครับ
ซื้อตุ๊กตายางให้อีก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่จบใช่ไหม แต่ไปปลาโลมาเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ทำอะไรสุดยอดเว้ย
ไหนครับ
เอาล่ะ
ยูแคสบินมีใช่เปล่าครับ
เอาอะไรกับปลาโลมา
อะไรนี่หนากับปลาลงมานะ
เอาทำอะไร
พอเออได้สาระ เฮ้ยเดี๋ยวกูจะหมุนไปถึงไหน
เอาเข้ามา
เอาบอลรับเอาปลาไว้พ่อมึงกินละ เฮีย กูจะเอาปลาลงมาให้พ่อมึงกินเลยกูจะรอให้พ่อมึงกินกูจะเอาลงมาไปทำเรื่องอะไร
ร้องเพลงร้องเพลงครับ
ฮะ
เกย์ที่แท้จริงนะครับคุณดาราวัฒน์
เพื่อมีปลาลงมา เอามาทำ
เอากระดูกลงเอากระดูกลงเอาก้างปลาโลมาไปต้มซุป
เฮ้ยพอกล้าลงมาไปต้มซุปคิดได้ไง้เนี่ย
โอ
เคยกินหรือเปล่าล่ะ ต้มยำปลาโลมา
ใครกินไหมเป้าปลาโลมา
ไอ้โว้ยเงียบเลยสัตว์ไอ้นั่งดูปลาโลมา ปลาโลมา
ปลาโลไปปลาโลมาปลาโลไปโยโย่
ไอ้โดนปลาขี้
อาชียตะ
ปลาขี้เข้าบ้านเลย
เก่งร้านนี้อร่อยมากเลยนะบ๊วย
ร้านผมก็อร่อยร้าน ต้มยำปลาโลมาเชียว
ความพยายามของกดผิด
คีย์บอร์ดเป็นชื่ออะไร
จริงๆอาม่าแซยิกนะ อ้าว
โว้ยกูตีน
หัวยี่ โอ้ยอันนั้นไงเชียร์เซงนะตัวเรือนะ
เริ่มใหม่ดิโบ๊ทเริ่มใหม่ดิ
อะไรเริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มคลิปใหม่